บ่ ปลานี่บ่
นี่ธรรมชาติ
โอ้ นี่ธรรมชาติเล่นบ่นี่
มันแพร่เองมันเต็มบ้านในบ้าน
โอ้ บ่เฮามักอยู่เฮาว่าเฮาถามสูตรแม่ตัวไรเดียวอยู่ไอ้สูตร
หมักเอ๊ะหมัก ใส่อย่างไรใส่ชูรส ใส่มะกรูด
อัน เหรอ
เนื้อมะกรูด
โอ้ทอดปลานิล
น้ำส้มสายชู
นี่เฮ็ดจังซี่ดีมากเดี๋ยวต้องไปเฮ็ดจักมื้อละรับรองเลยปลาแห้งเฮาเฮ็ดแน่นอนเฮามักเฮาเห็นแบบ เฮามีปลาเฮาต้องเฮ็ด โอ้เหลืองเลยพี่น้อง พอเรื่องปลาเนาะว่าทอดนี่สิทอด มื้อนี้สิทอดปลาแล้วก็ตำ บักถั่ว เบื่อแล้วทอดไข่เปลี่ยนเป็นทอดปลาจ้ะ
โตนึงเนาะ
แซ่บเอาอีกตัวพอดีละ
มันถึกน้อง
นี่บ่ปานใดดอก เอ้ยกระเด็นกระดอนเลยทีเดียวจ้า มามื้อนี้ชมกันยาวๆเหมือนเดิมครับ ทอดปลาตำบักถั่วเนาะมื้อนี้กินกับข้าวแลงเหมือนเช่นเคยทุกวันจ้ะ นี่ปลานิลของน้องเฮ็ดเองไงเนี่ยปลานิลไอ้มาจากบ้านน้อง พอดีทางครอบครัวเพิ่นเฮ็ด มันสิมีตัวน้อยกับตัวใหญ่นี่ใส่ใหญ่ เดี๋ยวผมกลับบ้านว่าจะไปเฮ็ดนี่ละปลาแดดเดียวเหมือนกัน งามแม่ง เฮ็ดได้สะอาดเฮ็ดได้งามเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันครับมื้อนี้ โอ้กำลังเหลืองเลยทีเลยจ้าโอ้ แล้ว นี่ตัวก็แล้วไปแล้วตัวหนึ่งเชฟรถจัดการเรียบร้อยแล้ว กำลังพอดีเลย นี่ละ อันนี้ตัวใหญ่เนี่ยดูดอก นี่ประมาณ2ตัวประมาณตัว2ตัวโลเนาะ2 ตัวโล เดี๋ยว ให้น้องมันทอดเพิ่งมาเฮามารอขั้นตอนต่อไปคือตำบักหุ่งจีกับปู เอาแม่นครบเลยมาเนี่ยกินแบบ บ้านๆเลยมาเนี่ย โอเค อันนี้ก็ทอดเรียบร้อยแล้วจ้าว้าว สวยงามเลยจ้า สองตัวพอ นี่จีปูป่ะเนี่ย นี่ปูเดี๋ยวไว้จะมาจีเดี๋ยวไปตำบักทั่วก่อนเนาะกะจิจีที่ไม่นำนะ จังแบบมาเบิ่งเอาโอเค อันนี้ก็ตำพริกจ้าตำพริกก่อนเนาะพริกแห้งแล้วก็พริกสด แล้วก็กระเทียม นี่ เอาให้น้องมันโขกก่อนมาเนี่ย เชฟมันโขกก่อน โอเคมาฟังนี่ก็จีปูได้บ้านนี่ จีปูหอมๆจีปูแซ่บๆจ้า ไฟอ่อนๆเนาะจีเตาแก๊สได้เพราะว่าเฮาบ่มีถ่าน ขี้คร้านดังมันยังดอกก็จักตัวละนี่1 2 3 4 5ตัวเนาะ5ตัว6ตัวพอดี จีหอมๆแซ่บๆจ้า อย่าไปจีสุกแห้งเด้อมันแห้งมันบ่เป็นตากิน มา อันนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนเนาะจะไปตำบักถั่วต่อเฮาบาดนี้ อ่ะใส่ชูนัวครับรับตาทุกคนนี่
โอ้ย ทำนี้ทำไม
คนรับตา
อันนี้เธอพอดีเมื่อกี้นี่
พอดีมันหลายอยู่ปริมาณทั่วมันหลายได้ใส่ตามปริมาณเชฟวะ
เดี๋ยวนะใส่ปลาร้ากันแล้ว
ใส่ลงไป มึงไม่ต้องใส่ลายปลาแดกเดี๋ยวเอาใส่
ไม่จืดด้วยนี่
โอ้ยมาจงมาจืดนี่ยังล่ะ กลับตัวนี่
ได้แบบตารางเอาไป
อ่ะใส่ตอนปลาหลากหน่อยเนาะ ได้บ่
ก็ได้อะใช่ไหมก่อน
บ่หูกัน เอ้ยตอนพุ่นน่ะ
เออเนี่ย
ผมจะของไผเอามายังวะ
ใครเอามาวะ
ไม่รู้นั่นละนั่นละทิมเลย
ไข่หายก็แม่งเป็นอย่างอื่น
นี่พอ
เลย
ตอนเดียวพอ โอ้พุ่นน่ะ เอ้ยตอนปลาแดกครับ
มีจองอึงเลยเหรอ
แจ๋วหอมเลยพอดีละใส่ปลาแดกหอมๆอุ้ยแจ๋ว ไปแล้วจานนุชอ่ะครับใส่บะเขือเล่นหน่อย อันนี้ใส่บะเขือเล่นหน่อยนะครับเด้อโอ้
สูตรเมนูอะไรเนี่ย
เมนูอะไรเนี่ย
สีสัน
ตำส้ม
เขือเล่นหน่อยจ้า
ตำส้ม
ว้าว
ระบายท้องคืนเนี่ย
นี่ อ้าวยั่วสักหน่อยจ้าโอ้ย
กูต้องมาเจออะไรวะเนี่ย
อ้าว
นิดหน่อยดีกว่า
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย หน่อย
อันนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ยเราอยู่อิสราเอลหรือว่าอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยพอใส่หลาย
ไม่มีที่ไหนดีกว่าที่นี่แล้วพี่ใช่ผม
ร้านอนามัยอนามัยอยู่เรื่อง
นี่บักนาวนิดหน่อยบัน
คนทักท้วงเยอะ
บักนาวเครื่องลูกจ้า โอเค เอาอ๋อนาวเครื่องลูก
ก็เลยเหนื่อยกับพ่อครัวเหลือเกิน จัดมา
เอาโอ้ยยั่วเลย
เชฟสองครกหัว
เสียบสองโคกคุณคุยโคกหนึ่ง
มาชีวิตกูก็จะยอมทิ้งไปกับคกนี้เหรอวะ
ลืมยั่วบักทั่วยังวะ คนละโคกเลยจ้ะ
ยังไงพี่บอกแล้ว
มาฟังนี่ปูกำลังเหลืองครับพี่น้อง ต่อด้วยปูจ้ะ น้ำกำลังโอ้น้ำมันมันมึงเจ้ะเอ้ยน้ำมันมันเหี่ยวออก
ชื่อใส่น้ำตาล
สัตว์ไฟคอยนี่ โอ้หุ่นน้ำมันเหี่ยวออก
ว่าท่านนี่ว่าใส่น้ำตาล
เอ้ยน้ำมันปูโอเคกลับด้านจังหน่อยเนาะให้มันสุกๆแล้วก็เอาเลยข้างนี้ แล้วก็แล้วอ่ะคอยดูครับ โอเคกลับด้านเรียบร้อยแล้วโอ้น้ำมันปูอะไรอ่ะ
ชิมแล้วนะโอเคผมไม่ได้ชิมหรอก
โอเคเอา6 ตัวกินกับตำบักถั่วเนาะแซ่บๆครับพี่น้อง โอเคเอาไว้นี่จักหน่อยเนาะบัดเนาะตำบักถั่วต่อ
เอาไว้จิ้ม
พริกกลับด้านแล้ว อ้าวนี่ สูตรเพิ่น ตำบักถั่วพี่น้องว้าว
ไม่เอาเลือดนะมันไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลาบเลือดนะ
เอา เดี๋ยว ตำจ้า FC ก็เยอะๆ FC นี่ รอลุ้นซะเหลือเกิน อ้าวให้เชฟเพิ่น
โอ้โหต่ำอย่างนี้สักอาทิตย์อะคกไม่เหลือ
นี่ นี่
ว่าเมียนบ่คมพ่อมันนี่
นี่
บ่ยังยัง
เอาให้น้องมันสับบักถั่วกันเนาะ
30 ปีการใช้มีด
เดี๋ยวสาวไป
เสียเพิ่นสับก่อนจังหน่อย
คือบางอันนั่นบ่
น้องไส้ลาสุดท้องของทีมงานมื้อนี้
เดี๋ยวกูเบิ่งส่งแล้วเขาก็
ปักสี
บ่อยากการทันแล้วก็ว่าโอ้บ่คือตัวไอ้เขาไว้ เจ้าสูตรที่เจ้าได้แล้ว
3 กรัมครับมื้อนี้ อ่ะกำสุดท้ายแล้วพี่น้อง นี่
ไม่ได้ไม่หายไม่หายหมดทุกอย่างนะทีเนี้ย
เรียบร้อยแล้ว
วันนี้มีเพื่อน
อ่ะ โขลงไปโอ้ตำทีแต่ว่าเชฟครัว
โอ้ย
โอ้ถ้าตำคือยิบเถอะวะ
เจ็บบักตำเจ็บบักตำเนาะ
ว้าวคุณนะ
ใส่มือ
เว้ย
ใส่มืออยู่ทุกมือ
เอาไปเป็นเมียได้เด้อเอาไปเป็นผัวได้เด้อโอ้ย
โอ้ยใส่ทุกฟัง
ลงแล้ว ได้ทุกฟังทั้งผัวทั้งเมียว่าท่าน เอาให้มัน
ได้ครับไซส์ 39
ให้มัน จ่วยจักหน่อยก่อนเนาะให้มันตำมาคักก่อน
ไซส์ 39เจอได้เลย
มันแหลกก่อน
39ก็มีหัวใจ
หน่อย39ยาวหน่อย ไซส์39ครับ
อันนี้ปูนาเขาเนาะ สุกละ ให้มันมังๆกว่านี้ก่อน พอดีกินกับตำบักทั่วแซ่บๆพี่น้องมานี่ตำบักทั่วปูนาแจ่วปันยัง มันพี่น้อง ยั่วใส่กับนี่โคกตำเมื่อกี้ลืมตำบักทั่วก็เลยมายั่วใส่นี้ นี่แหละเป็นที่มาเชฟสองโคก ตำนานเลยเชฟสองโคกครับ หลังจากปรุงเรียบร้อยโอ้คุณน่ะ อุ้ยสีสัน น่ากินน่านัวเลยทีเดียวเชียว มาครับข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆน้ำกันมาที่นี่ครับผมนี่ ว้าว เอ้ย อ่ะความมันมาฟึบ นี่ เชื่อ พามพามโอ้ ไป เอาลงละ สีสันพี่น้องเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋วอ่ะโอเคนี่ก็เรียบร้อยไปตามทั่วเอา อ่ะโอเคอีปูเฮาก็แล้วเนาะมา เก็บเลยเฮา พอดีเลยเก็บเลย สุกแล้วกินได้เลยบ้านนี้ยำใส่กับตำบักแตงเนาะแจ๋ว อ่ะโอเคก็เรียบร้อยพี่น้องนี่เด้อกับข้าวเฮาบ้านนี้ มาแซ่บๆกันถือว่าแซ่บๆได้กินเพียจ้าพี่น้องก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็จะประมาณนี้ครับผม